เป็นอะไรมิซอน
พี่สิแม่จานช่วยด้วยวันนี้มีหนอนบุ้งเต็มไปหมดเลยโอ้โห มีน้องหกตัว
จริงเหรอ
ตอนนั้นตัว
พี่ซอนมันสิบตัว
จริงเหรอ
พาไปดู
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราเจอ
นี่ตัวแรก
หนอนบุ้งเต็มไปหมดเลยค่ะ
นี่ตัวแรก
อ่ะเนี่ย
นี่นี่คือตัวที่หนึ่งนะคะ
ตัวแรก นี่ตัวที่สอง
หนึ่งนี่นี่นี่ตัวที่สองนี่
นี่ตัว
นี่ตัวนี้มันแอบอยู่โอ้ยตัวนี้หัวแดงเลยโอ้ยดูดิตัวที่สอง
ตัวที่สอง แม่ยังมันกระโดดใส่
นี่ตัวที่สาม
นี่นี่สามอยู่นี่แม่เจอก่อนเลยนี่ทุกคนเห็นไหม
สามนั้นคนเจอแม่
เฮ้ยสามตัวนี้ยาวมาก
อ่านี่ตัวที่สี่
ไหนไหนไหน
นี่ตัวที่สี่
ตัวที่สี่
นี่ตัวที่สี่ค่ะทุกคน
นี่ตัวที่ห้า
นี่ตัวสองตัวนี้น้องเจอห้าหก
ไหนไหน
ห้าหก
ห้าหก
อุ้ยมันเป็นสองแบบเลยอะ
น้องน้องเป็นคนเจอเอง
ห้าหกตัว
น้องเป็นคนเจอเองใช่ไหมพี่พิน
ใช่แม่ว่าบนสนามหญ้านี้นะมีเต็มไปหมดแน่ๆเลยเดี๋ยวเราไปยืนบนต้นไม้ต้นต้นไม้นะดูซิมีอีกไหม
นี่แม่ตรงนี้ตัวที่เจ็ด
ต้น ไหน ฮึบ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 
เห็นปะ แม่
ไหนไหนไหน
แม่ดูดีๆเมื่อกี้
ไม่เห็นมีเลย
อยู่แถวนี้แหละ นี่
โอ้ยจริงๆด้วยทุกคนเห็นไหมคะ นี่เจ็ด โอ้ยมันเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนเห็นไหมลูก โอ้ย หนอนเต็มเลย เฮ้ยซิเป็นไร ตกใจนึกว่ามันกระโดดเกาะได้แล้วตอนนี้นะคะมันเป็นหน้าฝนทุกคนจะต้องระวังนะคะช่วงนี้หนอนบุ้งเยอะมากใช่ไหมมิซอน อ้าวมีแมวอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย ไหนมีอีกไหมนะมีใครอีกไหมเมื่อกี้เราเจอกี่ตัวแล้วนะคะ
เออประมาณเจ็ดเจ็ด
เก้าตัวแม่จำไม่ได้ตัวลืม
เจ็ดตัวแล้วเหรอคะ โอ้ยน้องซันว่ามันจะถึงสิบไหมเนี่ย
ไม่เจอตัวมาถึงสิบแล้วเราไม่รู้อยู่ไหนบ้าง
จริงเหรอมันหนีไปเหรอเอ๊ะอยู่ตรงไหนอีกนะ
ตาย
อุ้ยไปดูอีกซิไปดูอีกซิ
ต้องอีกเต็มไปหมดเลย
<laughs> แล้วซันจะหนอนบุ้งให้ป๊อปอิดเออป๊อปอิดให้ให้ให้หนอนบุ้งเล่นเหรอคะ
อ่าฮะ เคยเจอหนอนบุ้งตายแล้วมันลอยในอากาศพี่อังตกไปแล้วรองเท้าคู่หนึ่ง
<laughs> เหรอ โอ้โหอันนี้นะคะเด็กๆถ้าเจอหนอนบุ้งอย่าเข้าใกล้นะคะแล้วก็อย่าเอาตัวไปนะคะไปโดนใช่ไหมคะเพราะอะไรลูก
มันจะคันมาก
ใช่มันจะคันมากเลยใช่ค่ะทุกคน
มีมีคลิปเรื่องราวนะคะทุกคนสามารถไปดูได้เลยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ไปงั้นเดี๋ยวเรามาดูอีกซิว่ามีอีกไหมนะ ช่วงนี้มันเยอะมากนะคะบ้านแม่นี่คือสูงมากยังไม่มีเวลาตัดเลย มันหาไม่เจอแล้วเนี่ย
วันนี้น้องจะเย็ดอะเย็ดเด็ดหญ้าไว้ให้ถึงหัวได้ไหมยังไง
อืมเดี๋ยวไว้ก่อน
เก้าเก้า
จริงเหรอเจอแล้วเหรอ ไหน
ซอกเนี้ยแม่
เออ
จะเหยียบตรงนี้นะ
เออไปเร็วเดินไปเลยระวังนะ ระวังนะคะ
ตรงนี้ก็มีนะ
เออระวังนะ เฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้วพี่ซอนโอ้ยนี่ไงโอ้ยตรงนี้สองตัวเลย
ไหนอะ
นี่ไงสองตัวต่อแถวกันเลยเหมือนคุยกันเลย Hello say hello how are you today เฮ้ย
ตัวนั้นของพี่ซีนะ
เข้าไปนี้ป่ะ
มันที่เจ็ดแปดเก้าอีกตัวหนึ่งสิบอยู่ข้างในที่พี่ซินหาเจอ เฮ้ยน่ากลัวมาก งั้นเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่านะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราทำคลิปด้วยอย่าลืมเข้าไปดูช่องคลิปหนอนบุ้งของเราด้วยนะงั้นสำหรับวันนี้เป็นไงคะพี่ซอนบ๊ายบายเพื่อนๆกันเร็ว
บ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย